อ่ะก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ มาตอนนี้ผมกลับมาเชียงใหม่แล้วเมื่อเช้าดีโอ้โหแพ้อากาศมากแบบ ที่นี่มันหนาวนะครับ ตอนเช้าอากาศมันเย็นดูอากาศตอนเช้าเนี่ยมีคนบอกว่าอิจฉา อากาศที่ผมอยู่นะครับ อิจฉาอะไรล่ะอิจฉา อากาศนั่นแหละอิจฉา <laughs> อาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมผมก็อิจฉาคนที่นี่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับผมมาทำงานเฉยๆที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ คือวันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของคำพูดที่พูดกับตัวเองนะครับในวันนี้เป็นวันเยี่ยมญาติทหารใหม่วันอาทิตย์เนี่ยทหารใหม่เนี่ยเขาจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งตื่นขึ้นมาตอนเช้าต้องปฏิญาณก่อนเลยนะครับว่า ไม่มีอะไรที่ทหารใหม่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับตัวผมก็เคยท่องเคยเป็นทหารใหม่เหมือนกันปี2548นะครับก็ <laughs> ความจริงอ่ะ ทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าพูดไว้ก่อนคือ มันเป็นกุศโลบายที่ครูฝึกเนี่ยเขาให้ใช้คำพูดกับตัวเองในทางบวกไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำได้ทำไหวและทำทันนะ ใครจะไปทำได้คือมาจากพลเรือนนะครับไม่เคยตื่นเช้าตีห้าตีห้าครึ่งเงี้ยอากาศหนาวๆนะครับแค่ตื่นมาก็งัวเงียแล้วต้องตื่นมาวิ่งอีกแบบนี้นะครับ ก็ แต่ว่าเมื่อ เขาพูดทุกวันทุกวันนะครับมันจะซึมเข้าไปในความคิดนะความคิด มันก็จะกลายเป็นความรู้สึกนะครับ <laughs> ความรู้สึกมันเข้มข้นกว่าความคิดนะเดี๋ยวผมพูดทีหลังนะครับเดี๋ยวผมจะอัดพอดแคสต์ทีหลัง ก็เมื่อ ทำทุกวันทุกวันพูดกับตัวเองทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะทำได้ไปเองเชื่อป่ะนะครับก็ตอนเช้าเนี่ยคือผมจะเป็นคนที่แพ้อากาศเนาะคือน้ำมูกผมจะไหลแบบแล้วก็จามดังมากผมจะต้องออกมาจากอาคารนะครับที่ผมนอนอยู่เพราะกลัวเพื่อนๆเนี่ยเขา ตื่นนะครับ จามฟิตฟิตแหละนะครับก็ คือโลกเนี่ยมันกำหนดว่าให้ผมเป็นผู้แพ้ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วนะครับแต่ผมพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีเราจะกลายเป็น ผู้ไม่แพ้หรือว่าผู้ชนะนั่นแหละ ผมก็ต้อง หวัดใช่ไหมนะแพ้อากาศเป็นหวัดใช่ไหมหวัดมันกลัวความร้อนนะครับจะเห็นว่าผม แต่งตัวนี่มิดชิดอันนี้ผมจะไปเล่นเวทต่อนะก็มิดชิดเพื่อให้ร่างกายตัวเองเนี่ยอุ่นเร็วที่สุดนะครับแล้วก็มาวอร์ม แล้วก็ออกวิ่งนะครับเพื่อไล่หวัดนะ จากถ้าผมคิดว่าวันนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะนอนอุดอู้ นอนห่มผ้าอุ่นๆอยู่ในห้องดีกว่านะครับ อาการหวัดอาการแพ้อากาศของผมเนี่ยมันก็จะไม่หายไปนะแต่ผมพูดกับตัวเองว่าเฮ้ย เราต้องไม่แพ้สินะครับถ้านอนอยู่ ตื่นขึ้นมา เราก็ต้องจามเราก็ต้องแพ้อากาศอีกนะครับผมเอา วิธีการจัดการกับมันดีกว่านะครับทำให้ร่างกายร้อนที่สุดเพราะไอเชื้อหวัดเนี่ยน้ำมูกเนี่ยมันไม่ชอบความร้อนนะครับวิ่งวิ่งจนกว่ามันจะหายนะ ก็นั่นแหละคือ สรุปก็คือ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองนะครับมันสำคัญมากถ้าเราคิดว่าเราทำได้นะมันก็จะทำได้นะไล่หวัดได้นะครับเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันก็จะไม่ได้นะครับอ้าวโยงถึงเรื่องคลิปที่ผมเล่นดนตรีนะครับไอ้เล่นคืนจันทร์นะครับผมมองครั้งแรกนะครับผม ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านกีตาร์ทางด้านดนตรีมาก่อนนะแต่ว่าผมอาศัยครูภาครักจำนะครับจาก ครูที่เป็นนักสอนนะนักสอนออนไลน์นะครับสอนกีตาร์ดีมากแนะนำให้ไปเรียนได้ ผมเห็นแกเล่นครั้งแรกผมชอบเพลงคืนจันทร์เนาะผมชอบเมโลดี้ของมันนะครับก็ เฮ้ยคิดว่าทำไม่ได้นะโอ้โหทำไม่ได้แน่นอนนะครับคิดแบบนี้เลยนะแต่ว่าอ่ะลองมาคิดใหม่ลองมาพูดกับตัวเองใหม่เราพูดกับตัวเองว่าทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะทำไม่ได้นะเรามาพูดกับตัวเองใหม่อ่ะลองดูซิมันมีวิธีการไหนบ้างนะครับผมก็ ลองเล่นจากพื้นฐานนะครับใช้เวลาหลายเดือนมากนะครับไม่นับพื้นฐานเนี่ยก็ผมฝึกเพลงนี้ประมาณ2เดือนกว่านะครับเกือบ3เดือนรวมแกะแท็บ รวมใส่โน้ตใส่อะไรก็3เดือนนั่นแหละนะครับก็นั่นแหละในที่สุดก็ทำได้นะครับ อ่ะถึงจะยังไม่ไพเราะมากเท่ากับต้นฉบับของครูเขาแต่ว่าก็มันก็ทำได้นะ <laughs> มันก็ทำได้มันก็ฟังออกว่าเป็นเพลงคืนจันทร์นะครับอ้าวโอ้เกือบ5 นาทีแล้วอ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะขอให้ทุกคน พูดกับตัวเองในทางบวกไว้นะครับคิดในทางบวกไว้ว่าเราสามารถทำได้ ถ้ามันยังทำไม่ได้หาวิธีการไหน ที่มันจะทำได้อ่ะแล้วก็ลองทำตามวิธีการนั้นนะครับอ่ะก็ เช้านี้พอแค่นี้5 นาทีละสวัสดีครับ